สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nitta @USA นะคะ วันนี้ป้านิดจะพาไปชมสถานที่หนึ่งค่ะ จะเป็นสถานที่อะไรนั้นตามป้านิดไปเลยค่ะ
Hi.
How's it going?
Good.
I have $6 for you all today.
You take a credit card?
We do.
You have a map?
We have an app that you
ตอนนี้กำลังจะหาที่จอดรถค่ะ ตอนนี้ป้านิดมาถึง Wekiwa State Park แล้วนะคะ ก็เป็น park ที่มีอะไรเยอะแยะเลย ป้านิดก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวลุงสตีฟจะพาเราทัวร์นะคะ ตามป้านิดไปเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงที่นี่แล้วนะคะ Wekiwa State Park ค่ะเพื่อนๆ แล้วพวกเราก็จะเดินลงไปชม มันจะมี lake ค่ะเพื่อนๆ เราตามป้านิดไปเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะเพื่อนๆ เป็นสวนนะคะเพื่อนๆ I wanna walk in here a little bit.
How clear that water is.
Yeah.
Man, that is clear water.
Mm-hmm.
I gotta get out of the sun. See all the fish?
เดี๋ยวเราไปชมป่ากันค่ะเพื่อนๆ
Ooh.
Maybe you can see snake here.
That's what I'm thinking.
Yeah. Just feel worried.
They don't want to be around people though. If they hear people walking, they're not going to. So
บรรยากาศร่มรื่นมาก
But this is the real Florida. You won't see palm trees in here. This is the real Florida nature.
ต้นไม้ใหญ่ ธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่รู้สึกมันเย็นสบายแล้วก็อากาศสดชื่นมากๆค่ะ
Now that's a big tree. That thing's got to be over 100 feet tall.
เฟิร์นฮัน โอ้ เฮ้ยเหมือนผักอันนั้นเลยค่ะ เหมือนผักอะไรนะ ผักชีลาวเลยเนี่ย เหมือนผักชีลาวเลย กลิ่นหอมคล้ายๆกันเนาะ แถวนี้เฟิร์นเยอะเลย เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดหลินจือ What kind of mushroom?
Don't touch it.
เยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็ด น่าจะเป็นเห็ดหลินจือนะ เริ่มดิ้งแล้วค่ะ
Oh, here's someone coming. Are we far from the lake?
Hello.
So much. So
Kinda.
we.
ลุงก็สนใจกวางเด็ก เมื่อกี้ลุงกับป้าเขาเดินผ่านมา เขาเดินไปก่อนหน้าป้านิดประมาณสัก10 นาทีอะเนาะ ตอนนี้เขาเดินกลับมาแล้วเขาบอกว่า เขาเจอกวางด้วย ป่าแบบนี้น่าหาเห็ดนะคะเนี่ย มีเห็ดปะจ้า มีเห็ดปลอมปลาแหลมขึ้นมาบ่เห็ดตะไคร้จังสั้นนะ ป้านิดกลัวที่สุดก็คือกลัวงู เพราะว่ามันอำพรางตัวได้ดีมากเลยกับ ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย แล้วก็ที่ฟลอริดานี่งูขึ้นชื่อเลยค่ะ เยอะแยะ แต่ก็ทางใครทางมันเนาะ เราไม่ยุ่งกับเขา เขาก็ไม่ยุ่งกับเรา ถึงจุดนี้แล้ว ถ้าไป ตรงไปก็จะไป Sand Lake เนาะ อีกประมาณ1ไมล์ ถ้าไปทางซ้ายก็จะไป campground เราไม่ไป campground ค่ะเพื่อนๆ เราจะตรงไปที่ Sand Lake อีก1ไมล์ It again.
No, let's go back. I'm done.
<laughs> ลุงถ่าย ลุงเหนื่อยแล้วค่ะ ลุงบอกว่า ฮัน where we going?
We're going back to the car.
<laughs>
Punty.
ทันทีลุงเหนื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยแล้วพ่อใหญ่เหนื่อยแล้ว
By road Tunti.
ไปรถทันทีค่ะ อีก1ไมล์คงไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะถ้าเกิดเดินกลับมาก็เพิ่มเป็น2ไมล์แล้วก็ เดินกลับจากตรงนี้จากจุดนี้ไปถึง ที่จอดรถก็อีกประมาณ1ไมล์กับเพื่อนๆก็รวมเป็นแล้วเป็น4ไมล์คงไม่ไหวค่ะ คือไปกลับนี่ก็2ไมล์พอดีอะ แล้วก็วันนี้เดินได้3ไมล์ กับ เดินรอบๆเทรลนะคะ
Fire out here. See the trees that are burned? Right here.
Yeah. ต้นไม้โดน ไฟไหม้ ไฟไหม้ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ มาขนเอาไปทำถ่านแล้วค่ะ เอาไปทำฟืนแล้ว วันนี้มาไฮกิ้งค่ะ มาเดินป่าเดินป่าออกกำลังกาย ได้กำลังกาย ได้กำลังใจด้วย We almost there, huh? You wanna walk to this way?
No.
The way we just came out.
Oh, yeah, okay. We got plenty of exercise.
เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้านิดกับลุงก็ เดินป่าไปกับกะว่าจะไปถึงแซนเล็กก็ไปถึงครึ่งทางกับเพื่อนๆ เพราะว่าทางไปจากจุดตรงนั้นอะ ไปถึงแซนเล็กก็ประมาณอีก1ไมล์ ก็คงไม่ไหวแล้วสำหรับลุงกับป้านะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เดินเยอะเหมือนกันประมาณ 3-4 ไมล์ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วมาเป็นกำลังใจ แล้วก็มาเดินป่ากับป้านิดกับลุงด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บาย ไปแล้ว